ถ้าคุณผู้ชมรวยอยู่แล้วจะเดินมาบอกนดุจไหมว่าแบบเฮ้ยพี่ผมรวยแล้วว่ะแบบพี่เอาเงินมาให้ผมพันหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นแสนหนึ่งให้พี่เฮ้ย มันง่ายไปหนู ใช้โทรศัพท์ยังไงให้ห่างไกลมิจฉาชีพนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวประจำวันกันไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเรื่องราวของการโดนหลอกเอาเงินไปบ้างโดนดูดเงินบ้างโดนอะไรบ้างนะคะวันนี้เราจะมาใช้โทรศัพท์กันแบบให้มีสติและปลอดภัยค่ะเป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。レッドボイス。
พูดถึงสมาร์ทโฟนนะคะในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันใกล้ตัวเรามากๆนะคะตอนนี้เนี่ยคนอายุแบบสูงๆหน่อยเนาะก็ใช้เด็กๆก็ใช้คือเรียกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นอะไรที่มันใกล้ตัวเราเนี่ยมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็กลายเป็นเหยื่อได้ง่ายเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ไม่เท่าทันใช่ไหมคะในเรื่องราวของกลยุทธ์กลโกงต่างๆของมิจฉาชีพจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของพวกนี้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่วิธีนะคะแต่ก็เป็นวิธีการที่ได้ผลเสมอมาโดยเฉพาะวิธีง่ายๆอย่างการหลอกให้กรอกข้อมูลอย่างการ phishing นะคะอันนี้ต้องบอกว่าแบบเป็น basic พื้นฐานที่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคงมีคนแบบโดนอยู่เสมอมานะคะปัจจุบันนี้เราต้องต่อสู้กับเรื่องราวของมิจฉาชีพอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆนะอย่างเช่นแก๊ง call center นะโอ้โหนี่ เรียกว่าทุกวันอ่ะเราทำเบอร์มาให้เรียบร้อยนะคะนี่อ่าต้องบอกว่าอันนี้บล็อกเบอร์ต่างประเทศเลยใช้ได้ทั้ง เอ เอส True แล้วก็ ดี แท็ก นะคะกรุณากดกันด้วยแล้วกันเพราะว่าเราคงไม่มีใครโทรมาจากต่างประเทศหรอกเนาะโดยธรรมดาแล้วนะนะบล็อกเบอร์ที่เป็นจากต่างประเทศเลยจะดีสักกว่านะฮะก็บล็อกเข้าไปให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะจ๊ะอ่ะเรื่องแรกนี่ไปห่างไกลมิจฉาชีพแล้วเรื่องแรกมาดูกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องง่ายๆที่มันใกล้ตัวมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องราวเราจะพูดต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของความแบบง่ายๆก็คือเรื่องของการหลอกให้เราเนี่ยไป add ไอ ดี ในเขาเรียกว่าใน ในอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะเป็นอะไรที่ง่ายมากอ๋อถ้าพี่อยากจะลงทุนนะครับกรุณา add จุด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 ซึ่งถามว่าเป็น basic ไหม basic มากแล้วทุกคนก็จะโดนจริงๆแล้วแก๊งมิจฉาชีพก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะก็คือว่าแก๊งมิจฉาชีพก็จะแบบฮัลโหลพี่พี่มีพัสดุอะไรนะผิดกฎหมายนะถ้าพี่อยากจะเคลียร์เรื่องนี้นะพี่ add มาที่นี่นะแล้วพี่ก็ต้องจ่ายเงินเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าโดนกันเยอะแค่ไหนเรียกว่าความเสียหายของมิจฉาชีพในเรื่องของแก๊ง call center กับการ add ไปที่โปรแกรมแชทเนี่ยเยอะแยะแล้วก็มหาศาลมากๆเลยทีเดียวนะคะดังนั้นต้องบอกก่อนว่าการจะให้ add อะไรแบบมั่วซั่วเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะฮะเราต้องห่างไกลนะต้องเรียกว่าต้องตระหนักอยู่เสมอนะฮะจะบอกว่าเว็บพนันก็ให้ add นะใช่ไหมเวลาเราเห็นอยู่แล้วตามนู่นตามนี่ก็จะมี add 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 แบบโอ้เยอะมากดังนั้นอย่าไป add มั่วซั่วนะคะแล้วก็อย่าไปทำตามใครมั่วซั่วเพราะมันตามตัวยากมากๆเลยนะคะสมมติตำรวจบอกว่าจะมาดำเนินคดีกับเราจริงๆนะคะสมมุตินะสมมุตินะเราคิดว่าเขาน่าจะมาหาเราถึงบ้านถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะผิดกฎหมายยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยเขาคงจะมาหาเราถึงบ้านมากกว่าดังนั้นก็ต้องระวังแต่มาถึงบ้านก็ต้องระวังอีกนะก็ต้องเช็คอีกนะคะถ้ามีใครมาถึงบ้านก็ให้โทรเรียกตำรวจมาเช็คอีกทีนึงกันนะ ซ้อนไปอีกทีหนึ่งอันนี้จะปลอดภัยกว่ามากๆเลยจริงไหมอืมคือเรื่องพวกนี้มันว่ากันไม่ได้นะครับคือบางทีมันก็ต้องรักษาตัวเองไว้ด้วยเนาะก็ต้องปลอดภัยกันอ่ะเรื่องแรกก็คืออย่าไป add แล้วก็อย่าไปทำธุรกรรมอะไรในโปรแกรมแชทมั่วซั่วเด็ดขาดอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะอย่างที่สองติ้งตองสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าใกล้ตัวเอาเป็นเรื่องที่ง่ายๆก่อนการคลิกลิงก์ การคลิกลิงก์ไม่เฉยเนี่ยนดุจได้มีการปรึกษาและพูดคุยกับ developer ท่านหนึ่งที่เก่งกาจมากๆคนหนึ่งเนี่ยที่นดุจรู้จักก็คือการคลิกลิงก์ไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะยังไม่เกิดอะไรคลิกไปก็คือมันก็จะพาเราไปอีกอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมเวลาคุณดูเว็บบางอย่าง หรือว่าคุณเจอที่เขามาอยู่ในตาม Facebook เห็นไหมที่แบบให้คลิกลิงก์อะคลิกหรือในข้อความซึ่งโดนทุกวันเลยคุณผู้โชคดีได้รับโทรศัพท์ใหม่อะไรเงี้ยคุณโชคดีจากธนาคารได้รับเงินทันที ห้าพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยบลาบลาบลาประมาณเนี้ยนะคะอันนี้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าเวลากดเข้าไปปุ๊บจะเกิดอะไรส่วนใหญ่กดไปปุ๊บมันจะกลายเป็น ad เหมือนเดิม ad โปรแกรมแชทอีกแล้วหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกดไปปุ๊บก็คือจะเข้าไปที่หน้าเว็บนี่เว็บง่ายๆเลยตึ้ง กรุณากรอกชื่อกรอกข้อมูลกรอกรหัสนู่นรหัสนี่ปุ๊บนี่คือ basic นะคะ phishing อืมนะเราพูดบ่อยแล้ว phishing ก็คล้ายๆกับการตกปลาง่ายๆเลยคุณคิดว่าแบบกลยุทธ์อย่างเงี้ยมันฟังดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะแต่นั่นแหละค่ะ phishing นี่ง่ายสุดเลยกรอกนู่นกรอกนี่กรอกรหัสกรอกอีเมลกรอกบางคนบอกว่าพี่ถามไปแล้วมันได้อะไรถ้าทำไม่ได้กรอกรหัสก็ไม่ได้หรอกคุณไปกรอกอะไรบ้างชื่อนามสกุลที่อยู่อีเมลเบอร์โทรศัพท์บางทีอ่ะมันใช้ในการแบบ recovery password ได้บางอันนะหลายๆอันคือมันมันอยู่ที่ว่ามันจะให้กรอกอะไรเยอะอันนี้ต้องระวังมากๆเรื่อง phishing นี่ต้องบอกว่า ห้ามเด็ดขาดเลยนะฮะ basic แต่เรียบง่ายนะแต่ได้ผลมากๆดังนั้น phishing ไม่เอาเด็ดขาดโอเคไหมคะห้ามเลยนะห้ามกรอกอะไรมั่วซั่วเพราะเดี๋ยวนี้ล่าสุดนั้นดูก็เห็นแล้วในเพจต่างๆก็เริ่มมาแชร์กันถึงเรื่องของเว็บไซต์ธนาคารปลอมที่มาล่าสุดมีการยิง ad อะยิง ad เว็บไซต์ธนาคารปลอมเฮ้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ดีเลยนะฮะแบบสมมุติเป็นแบบแบงก์สีเขียวปลอมเงี้ยแบงก์สีน้ำเงินปลอมเงี้ย แล้วแบบคนกดเข้าไปก็ไม่รู้ว่าไปกรอก user password เรียบร้อยบางคนบอกอ่ะพี่มันมี โอ ที พี นี่อันนี้ต้องบอกว่าบางทีมันก็มีหลากหลายวิธีที่จะทำไปแต่เอาเป็นว่าไม่กรอกดีที่สุดนะคะโอเคมาต่อกันเรื่องที่สามนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอันนี้ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์เลยแล้วก็ในตัวของโทรศัพท์ด้วยนะคะก็คือการลงแอปพลิเคชันเถื่อนนี่จะบอกว่าทุกวันนี้ขนาดไม่ลงเถื่อนนะใน Play Store เองก็ต้องกำจัดแอปที่มี malware spyware แบบเยอะมากๆเลยนะคะในแต่ละรอบที่มีข่าวกันใน iOS เองก็จะมีการคัดกรองที่ดีกว่าอันนี้ดูถาม dev มาเลยนะดูไม่ได้พูดเองนะก็คือ dev คนหนึ่งทำโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยถ้าจะขึ้นบน App Store ของ iOS ได้เนี่ยมันยากมากนะมีการตรวจสอบแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากๆนะคะดังนั้นอันนี้ต้องบอกว่า Play Store ก็จะง่ายขึ้นหน่อยดังนั้นมันก็จะ Android อ่ะบางทีคนทั่วไปมันก็ใช้กันได้เยอะแล้วก็เครื่องมันเยอะมากบางทีมันแบบมันเยอะดังนั้นเรื่องโปรแกรมเถื่อนหรือการลง เอ พี เค เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังมากๆเลยสำหรับไฟล์ เอ พี เค หรือว่าที่เราไปโหลดโหลดกันมาเนี่ยนะคะบางครั้งมันมีการฝังอะไรมาเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบเลยนะคะอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังมากๆโดยเฉพาะการคลิกลิงก์ไปแล้วเขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดโปรแกรมเราก็ด้วยความกลัวบางทีมิจฉาชีพเนี่ยจะเล่นกับความอะไรคุณผู้ชม ความกลัวเออมนุษย์เราเนี่ยจะกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะดังนั้นพอเขาเล่นกับความกลัวเราได้ปุ๊บเราจะหล่นพอเราหล่นเสร็จปุ๊บเราถูกหลอกให้ติดตั้งโปรแกรมบางอันเนี่ยเขาก็จะทำให้แบบสามารถดูหน้าจอเราได้เคยเห็นไหมที่เขาออกรายการกันอะแบบบางอันติดตั้งไปปุ๊บเนี่ยสามารถดูกล้องเราได้เลยอะโดยที่เราไม่ต้องเปิดเครื่องนั้นเราปิดหน้าจออยู่แบบเนี้ยก็คือแบบยังยังได้เหมือนกันก็มีนะคะมันมีหลากหลายวิธีที่จะทำมากๆดังนั้นการหลอกติดตั้งโปรแกรมลงไปบนเครื่องเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากๆคอมพิวเตอร์ก็เช่นกันคุณไปใช้โปรแกรมเถื่อนบางคนบอกว่าโหพี่ผมใช้ Windows เถื่อนว่ะไม่เห็นเป็นไรเลยหรือบางคนบอกว่าพี่ครับผมใช้ Microsoft Office เถื่อนมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยอันนี้ก็ต้องระวังเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาฝังอะไรมาในนั้นบ้างนะคะล่าสุดก็จะมีพวก ransomware ด้วยใช่ไหมคะก็คือพวกที่เป็นไวรัสเรียกค่าไถ่ใช้ใช้อยู่ปุ๊บเปรี้ยงต้องจ่ายเงินนะจ๊ะถึงจะปลดล็อกได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะซึ่งถึงจะมีแง่ดีบ้างเพราะดุดลองอ่านอ่านมาทั้งจากต่างประเทศและไทยก็บอกว่าถ้าจ่ายไปอ่ะเขาก็ปลดล็อกให้เราจริงๆนะ แต่มันแพงไงดังนั้นก็ต้องระมัดระวังมากในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนเดี๋ยวนี้ซอฟต์แวร์ที่เป็นถูกกฎหมายเนี่ยหาไม่ยากนะอย่างเกมนี่เราโหลดผ่านอะไร Epic Launcher อ่า Steam ใช่ไหมอย่างดูเล่น StarCraft ก็เป็น Battle dot net ใช่ไหมฮะของค่าย Blizzard ก็ไม่ยากเล่นกันง่ายๆนะฮะแบบมันมันมีให้โหลดถูกต้องหมดอ่ะแล้วก็ Microsoft เองก็เดี๋ยวนี้ก็ผ่านสั่งผ่าน Store ก็ได้อะไรเงี้ยมันมันง่ายมากๆนะคะที่ใช้โปรแกรมแท้ Adobe ก็มีของแท้ให้ใช้กันนะคะไม่ยากเลยดังนั้นสนับสนุนนะว่าใช้ของแท้ปลอดภัยมั่นใจอัปเดตได้และใช้ Cloud ได้ทั้งหมดนะอย่าง Adobe เขาจะมี Cloud Creative Cloud ด้วยเนาะก็สามารถใช้ร่วมกันได้อันเนี้ยสำคัญมากว่าทำไมต้องใช้ของแท้เพราะมันนี้มันจะไม่มีอะไรแฝงมางั้นการติดตั้งโปรแกรมเนี่ยถือว่าให้เขาไปแล้วเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในเครื่องต้องระมัดระวังนะคะโอเค นอกจากเรื่อง phishing แล้วเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมต่างๆแล้วเนี่ยนะคะในอีกหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังด้วยตัวเองโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมีข่าวเรื่องแชร์แชร์ลงทุนเนี่ยอะไรเนี่ยสนุกก็ไม่ค่อยได้ตามมากแต่เห็นทุกวันมีหลายวงเหลือเกินเอาง่ายๆนะคุณผู้ชมแบบเบสิกพื้นฐานเราคุยกันแบบ พี่น้องคุยกัน ถ้าคุณผู้ชมรวยอยู่แล้วจะเดินมาบอกนดุจไหมว่าแบบเอ้ยพี่ผมรวยแล้วว่ะแบบพี่เอาเงินมาให้ผมพันหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นแสนหนึ่งให้พี่เฮ้ย มันง่ายไปหนู มันง่ายไปจะบอกว่าอะไรที่มันถ้ามันง่ายขนาดนั้นอ่ะประเทศเราไม่มีคนแบบไม่มีเงินละทุกคนรวยหมดละทุกคนมีแบบอิ่มหนำสำราญแล้วเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนง่ายไงแบบว่าเขาเรียกว่านะแบบเอาเงินไปให้เขาสักหมื่นหนึ่งเฮ้ยเปลี่ยนไปแสนหนึ่งโดยจริงๆรูปแบบเนี่ยมันเหมือนเดิมตลอดเลยนะก็คือล็อตแรกใช่ไหมไปก่อนแล้วเราจะได้กลับมาใช่ป่ะได้กลับมาปุ๊บว้าวใส่ไปอีกได้กลับมาอีกว้าวใส่กลับมาอีกได้กลับมาอีกว้าวแล้วก็เริ่มเขาเรียกนะตายใจสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นคะรอบที่คุณจะโดนอะซึ่งไม่รู้รอบไหนลูกช้าฉายละวง ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาทำคอนเทนต์กันอะรอบแรกอะหลอกเอาเงินมิจฉาชีพตลกดีเหมือนกันก็ได้นะแต่จริงๆไม่แนะนำให้ไปยุ่งเลยดีกว่า เพราะว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยขนาดนะคุณผู้ชมขนาดเล่นหุ้นกันเล่นบิตคอยน์กันแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยแบบคนที่เขาเล่นกันเนี่ยเอาตรงนั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยกันแค่ไม่กี่คนเองนะคะในตลาดทั้งหมดนะถ้านับตลาดทั้งหมดดังนั้นมันไม่มีอะไรง่ายในขนาดบางคนมาบอกว่ามาลงทุนกับฉันสิเดี๋ยวฉันจะทำให้คุณรวยเองโดยที่คุณนั้นเพียงแค่เอาเงินมาให้เรา เฮ้ย ง่ายไป ดังนั้นอันนี้ห้ามเลยนะคะเด็ดขาดเราไม่เคยเชื่อเลยว่าจะมีคนมาเอาเงินเราไปแบบไปให้ทำให้งอกเงยโดยที่เขาไม่หวังผลตอบแทนอะไรแล้วบางคนคนที่มาชวนเราเขาก็ไม่ได้มีเจตนานะฮะพูดตรงๆบางคนก็คือโดนข้างบนหลอกกันมาเรื่อยๆไล่ไปทอดๆกว่าจะไปถึงข้างบนเนี่ยอันนี้ก็คือเห็นกันทุกวันเลยดังนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวังมากๆเลยหลายๆครั้งที่เราพูดถึงเรื่องราวของแบบนี้เนี่ยนะคะเราก็มักจะบอกว่าการที่เราจะกำจัดโจรให้หมดโลกไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะมันจะมีมุกใหม่ๆหรือมีคนใหม่ๆที่คิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาทุกวันคนที่จะตามปิดรอยรั่วเนี่ยก็จะพยายามปิดรอยรั่วไปเรื่อยๆแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเราเข้าใจว่าพื้นฐานของการแบบเนี้ยแบบแนวๆนี้นะครับมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างหลอกหลอกกรอกข้อมูลนะ phishing หลอกติดตั้งแอปติดตั้งโปรแกรมอย่างนี้ใช่ไหมคะหลอกลงทุนอะไรเงี้ยจะจะวนๆอยู่แค่เนี้ยแล้วก็แบบมาในรูปแบบแก๊ง call center ที่เราน่าจะเห็นกันเยอะๆแล้วว่าแบบหลอกให้เรากลัวนะฮะก็คืออย่างที่พูดแหละว่าถ้าเราทำผิดกฎหมายขนาดนั้นจริงๆอ่ะเราคิดว่าตำรวจน่าจะมาถึงบ้านแล้ว ใช่ไหมเราพูดตรงๆสมมติว่าเออเราไปไปทำผิดกฎหมายขนาดนั้นจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างร้ายแรงนะคะก็น่าจะต้อง เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตกว่านี้นะคะยังไงถึงจะมีคนมาถึงหน้าบ้านซึ่งนั่นสุดนั่นดูก็ได้ยินนะก็แนะนำว่าให้โทรศัพท์หาตำรวจชิ้นหนึ่งด้วยจริงๆอ่ะหนึ่งเก้าหนึ่งเลยมาซ้อนอีกทีหนึ่งนะคะก็จะทำให้เรามั่นใจได้มากคืออย่าเพิ่งเปิดให้ใครเข้าบ้านเราง่ายๆนะคะก็คือแบบต้องแบบมาซ้อนซ้อนซ้อนอีกหนึ่งเหมือนกันโอเคไหมคะอ่ะและนี่คือในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงให้ห่างไกลจากมิจฉาชีพนะคะยังไงก็ตามแต่มิจฉาชีพไม่มาหมดไปแต่ว่าเรานะคะจะต้องดูแลตัวเองให้ได้เยอะๆด้วยอันนี้ก็สำคัญแล้วก็ในเรื่องของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ถ้ามีการ action หรือว่าการดำเนินการอะไรที่จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยเขาเรียกว่าไกลจากเรื่องพวกนี้ได้มากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยสกรีนได้อีกระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละทำที่ตัวเองเนี่ยอาจจะดีที่สุดนะคะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะนี่เบอร์บล็อกแก๊งนะคะ call center มันไม่ใช่แก๊งหรอกคือบล็อกทุกเบอร์ที่มาจากต่างประเทศนะบล็อกทุกเบอร์นะคะนั้นถ้ามีใครอยากโทรต่างประเทศจริงๆเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะคะแต่น้องก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งแหละเนาะแล้วก็อย่าไป add ไอ ดี มั่วซั่วไปทำธุรกรรมอะไรบนนั้นไม่เอานะไม่เอาเลยนะคะทำธุรกรรมอะไรนี้คือต้องระมัดระวังมากๆนะคะหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะคะตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วกันยังไง StepGeek เป็นกำลังใจให้นะคะเรื่อยๆแล้วก็ทิ้งท้ายให้มีคนเคยถามนดุจว่าถ้าเกิดว่าเราดูเว็บสิบแปดบวกอ่า จะโดนแฮ็กไหมครับเว็บสิบแปดบวกเนี่ยเวลากดเนี่ยมันก็จะเหมือนเว็บทั่วไปแหละก็คือกดไปปุ๊บมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ที่เราละมีสองอย่างคือหนึ่งติดตั้งโปรแกรมกดดาวน์โหลดปุ๊บก็ติดตั้งลงเราก็ซื่อๆกดปุ๊บก็เรียบร้อยอย่างที่สองก็คือ phishing อันนี้ง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้ากดไปเฉยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นไรหลักหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การติดตั้งโปรแกรมกับการกรอกข้อมูลโอเคไหมสองอย่างนี้สำคัญมากๆอันนี้นดุก็คุยกับเดฟมาเหมือนกันนะคะก็หลักๆก็จะประมาณนี้นั่นเองค่ะยังไงเจอกันใหม่เทปหน้าแล้วกันนะคะหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ปลอดภัยตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย